สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ ก็เพิ่งออกจากกายภาพมานะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาแล้ว ปุ๊กายภาพครบ 10 วันแล้ว วันนี้ก็มีอาการระบมคอนิดหน่อย เพราะว่า น้องจับดึงคอแบบค้างค่อนข้าง นานอยู่ก็เลย เหมือนจะระบมนิดๆ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวขับรถกลับบ้านก็คงหาย ตอนนี้ปุ๊ก็นั่งรอข้าวนะคะ สั่งข้าวไว้ วันนี้มีเยอะมากเลย มีสั่งข้าวไข่ข้นเบคอน ข้าวไข่ข้นต้มยำ ข้าวผัดปู แล้วก็ชีสสติ๊ก แล้วก็มีปีกไก่ทอด มีน้ำด้วยนะคะ ก็ สั่งเยอะเลย เก็บไว้กินพรุ่งนี้ด้วย เดี๋ยวก็แช่ตู้เย็นแล้วก็เวฟกิน ก็นั่งรอด้านนอกร้านนะคะ ไม่กล้าเข้าไปนั่งในร้าน ก็ป้องกันสุดฤทธิ์ จริงๆแล้วตั้งใจอยากจะไปรอในรถก็ขี้เกียจสตาร์ทรถเปิดแอร์ ก็ รอตรงนี้อากาศดีค่ะ ไม่มีคนเลย ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่กินประจำอยู่นะคะ อร่อยค่ะร้านนี้ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งไป300แล้วก็ จ่ายเองอีก146 บาท คุ้มคุ้ม